ข้อสิบสาม โดมจะต้องเข้าประชุมที่จังหวัดลพบุรีเวลา สิบนาฬิกา เวลาออกจากบ้าน หกนาฬิกา ทำไมเท่ากับตัวหลอก ไม่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องนำมาคิด เวลาถึงจังหวัดลพบุรี เก้านาฬิกาสิบนาที นะครับ ทำไมที่เป็นตัวหลอก คือตรงนี้เขาบอกว่า โดมจะมีเวลาพักก่อนเข้าประชุมนานที่สุดเท่าไหร่ พักก่อนเข้าประชุมก็คือไปถึงปุ๊บ ถึงถึงปุ๊บนี่เก้านาฬิกาสิบนาที นั่งพักจากเก้านาฬิกา สิบนาทีถึงสิบนาฬิกานี่มีเวลาพักเท่าไหร่ นะครับ อันที่หกนาฬิกาออกเดินทางนี่ พักก่อนประชุมนะครับ อันนี้มันอยู่ในรถนี่ครับนี่ อยู่ระหว่างเดินทางหกนาฬิกานี่ แต่เขาถามจากเก้านาฬิกาถึงสิบนาฬิกามีเวลาพักเท่าไหร่ นะครับ พักก่อนเข้าประชุม เอาวิธีคิดนะครับ ไปถึง เก้านาฬิกาสิบนาที ประชุมสิบนาฬิกา วิธีคิดนะครับ สิบจุดศูนย์ศูนย์ ลบด้วย เก้านาฬิกาสิบนาที นะครับ ศูนย์นาทีลบสิบนาทีไม่ได้ มายืมนาทีมายืมชั่วโมงยืมมาทีละหกสิบ หกสิบลบสิบเหลือห้าสิบ ห้าสิบนาที เก้าลบเก้าลบศูนย์นะครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นาทีก็คือห้าสิบนาที เหลือเวลาก่อน พักก่อนเข้าประชุมห้าสิบนาทีนะครับ มาดู ข้อสิบสี่ มาลินีดื่มนม กล่อง A วันละสองร้อยมิลลิลิตร และปรีชาดื่มนมกล่อง B วันละสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร วิธีคิดหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับ จากข้อมูลข้างต้นข้อใดถูกต้อง มาลินีนะครับ ดื่มนมหมดในเวลาสี่วัน มาลินีสี่วัน อ่าสี่วันนี่ มาลินีดื่มนมหมดเวลาสี่วัน สี่วันก็จะเท่ากับแปดร้อยไม่หมดนะครับ วันหนึ่งก็สองร้อยสี่วันก็สองสี่เป็นแปด แปดร้อยนะครับ ปรีชาดื่มนมหมดในเวลาห้าวัน ปรีชาดื่มนมหมดในเวลาห้าวัน ไม่ถูกนะครับ อ่าไม่ถูก ไม่ถูกยังไงก็ ห้าคูณสองร้อย สองร้อยห้าสิบ มันเกินนะครับ มันต้องคูณด้วยสี่ ต้องสี่วันนะครับ ข้อที่สามมาลินีดื่มนมหมดก่อนปรีชาหนึ่งวัน มาลินีจะใช้เวลาในการดื่มนมอยู่ห้าวันนะครับ มันถึงจะหมด นะครับ หนึ่งพัน หารด้วยสองร้อยก็คือห้า ได้ห้าวัน ประมาณสองร้อยคูณห้าเท่ากับเรียกว่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็เท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร มาลินีดื่มนมอยู่ห้าวัน ปรีชาดื่มนมอยู่สี่วันเพราะว่าสองร้อยห้าสิบคูณสี่ สองร้อยห้าสิบ สี่ครั้งได้ หนึ่งพัน ลิตร ปรีชาสี่วัน มาลินีห้าวัน ปรีชาดื่มนมหมดก่อนมาลินีหนึ่งวันถูกต้องเพราะสี่วัน ปรีชาดื่มสี่วันมาลินีดื่มห้าวัน ช้อยที่สี่นะครับดื่มนมปรีชาดื่มนมหมดก่อนหนึ่งวันมาลินีหนึ่งวันนะครับช้อยที่สี่ ข้อที่สิบห้า ธิดามีริบบิ้นสีเขียวยาวสองเมตร สองเมตรก็คือสองร้อยเซนติเมตรนั่นแหละครับ ริบบิ้นสีแดงยาวสองเมตรสิบห้าเซนติเมตร สองเมตรสิบห้าเซนติเมตรก็คือสองร้อยสิบห้าเซนติเมตร นำไปห่อของขวัญโดยใช้ริบบิ้นสีเขียวหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตร หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรก็คือหนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตร ใช้ริบบิ้นสีแดงหนึ่งเมตรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรก็คือหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร ข้อใดกล่าวถูกต้อง <coughs> ช้อยที่หนึ่ง เหลือริบบิ้นสีแดงยาวกว่าสีเขียว สิบห้าเซนติเมตร ริบบิ้นสีเขียว นะครับริบบิ้นสีเขียวนี่ ใช้เท่าไหร่ มีทั้งหมดอยู่สองร้อยเซนติเมตรสองเมตร นะครับสองร้อยเซนติเมตร ริบบิ้นสีเขียวยาวสองร้อย สองเมตรก็คือสองร้อยเซนติเมตร ริบบิ้นสีเขียวใช้เท่าไหร่หนึ่ง ร้อยสี่สิบเซนติเมตรก็คือสองร้อยลบด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบเหลือหกสิบเซนติเมตร <coughs> ริบบิ้นสีเขียว ต่อไปริบบิ้นสีแดง ริบบิ้นสีแดงยาวสองเมตรสิบห้าเซนติเมตรก็คือสองร้อยสิบห้าเซนติเมตรลบด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรก็จะเหลืออยู่สี่สิบห้า เพราะฉะนั้น ริบบิ้นสีเขียวยาวกว่าริบบิ้นสีแดงอยู่สิบห้าเซนติเมตร นะครับหกสิบลบสี่สิบห้า เขียวลบแดงเหลือสิบห้าเซนติเมตร ทำไมเอาสองเมตรทำไมต้องมาแปลงเป็นสองร้อยเพราะว่าเราจะใช้ลบหน่วยเป็นเซนติเมตรตรงนี้นะครับ ก็คือ แปลงจากสองเมตรเป็นสองร้อย นะครับสองร้อยเซนติเมตรเพื่อให้ลบเป็นหน่วยเดียวกันนะครับ ช้อยที่ สามนะครับ